สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะครูปุ๊กออกจากออฟฟิศเร็วหน่อย เพราะว่า มีกิจกรรมที่ต้องไปทำนะเป็นการเสริมสร้าง ความสามารถของตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็คือการไปเรียนตีกอล์ฟนะเดี๋ยวจะไปสนามไดรฟ์นะคะ นัด โปรไว้ละนะ วันนี้วันแรกเลยที่จะไปเรียนกับโปรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากทำอะไร วันนี้นะครูปุ๊กจะบอกเลยนะ คุณอยากทำอะไร คุณต้องทำเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยากเล่นกีฬาทำงานอาชีพเสริม หรือเพิ่มทักษะอะไรก็ตาม เพราะวันนี้คุณจะไม่รู้เลยว่า คุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ถ้าคุณไม่เคยลองทำถ้าคุณนึกเอาว่าน่าจะชอบ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากลองอะไรไปลองนะ วันนี้ครูปุ๊กก็เลยจะไป ลองนะ เรียนกอล์ฟดูนะว่าตัวเองจะชอบไหม เพราะว่า ถ้าชอบขึ้นมานี่คือ ที่หัวหินนี่คือสนามเยอะมาก เราจะมี activity ทำต่ออีกเยอะเลย แต่ถ้าไม่ชอบ เราก็แค่ได้เรียนรู้เพิ่มทักษะของตัวเองใช่ไหม โอเค เดี๋ยวถึงสนามแล้วเราไปเจอกันค่ะ ก็มาถึงสนามกันแล้วนะคะ ก็ครูปุ๊กเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าวันเล่นวันแรกจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ